สาธุชนทั้งหลายจะเอาอย่างไรกันดี ถ้าเรายังงอซ้ำซากทั้งเงินเสียทั้งเรือดำน้ำให้เขมรไปฟรีๆอย่างนั้นหรือ หรือจะเคารพตามข้อตกลงในสัญญา และเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่ว่านี้จีนเนี่ยเขาก็ใช้อยู่ในเรือดำน้ำชั้นหยวนทั้งประเทศอยู่แล้ว มีทั้งคุณภาพที่เท่ากันหรือไม่ด้อยกว่า แล้วเราจะดันทุลังต่อไปไหม ถ้าปล่อยให้เงินถูกยึด เรือก็ส่งมอบให้แก่เขมร เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบอย่างแน่นอน ฐานงอซ้ำซากครับทำให้ชาติบ้านเมืองนั้นต้องเสียหายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในไทยนะครับนำมาเสนอกันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงครับ นอกเหนือจากประเด็นข้อพิพาททางด้านดินแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วครับ ตอนนี้ก็เรื่องของเรือดำน้ำนะครับ s ยี่สิบหก ที ก็ได้กลายเป็นประเด็นคาราคาซังนะครับ เกือบจะเจ็ดปีแล้วท่านผู้ชมที่ยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ แล้วก็ล่าสุดนะครับ นักวิชาการไทยเบอร์ต้นๆนะครับของไทยก็คืออาจารย์ไพศาลมงคลนะครับ ก็ได้มีการออกมาเขียนข้อความโพสต์ใน Facebook ก็จะเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของเรือดำน้ำครับ อาจารย์ก็บอกว่าถ้ายังงอ ผมใช้คำว่างอแล้วกัน ถ้ายังงอซ้ำซากนะครับ เงินก็ต้องเสีย เรือก็ต้องสูญ นับตั้งแต่ที่มีมาตรการคว่ำบาตรจีนนะครับทำให้เยอรมนีเนี่ยไม่สามารถส่งเครื่องยนต์เรือดำน้ำให้แก่ประเทศจีน แล้วก็ได้กลายเป็นสาเหตุให้จีนนั้นไม่สามารถใช้เครื่องยนต์เรือดำน้ำตรงนั้นมาติดตั้งกับเรือดำน้ำไทยที่ไทยนั้นมีการสั่งเข้าไป มาจนถึงวันนี้นะครับหลายปีเต็มที่แล้ว ปัญหาเรื่องนี้ก็ยังคงคาราคาซัง จนล่าสุดทางการจีนเนี่ยก็กำลังติดตามเรื่องนี้ว่าจะเอาอย่างไง คือถ้าหากว่าไทยเนี่ยครับไม่ยอมรับเรือ หรือว่าติดตั้งเครื่องยนต์เรือดำน้ำของจีน แทนที่จะเป็นเครื่องยนต์เรือดำน้ำของเยอรมัน จีนก็ต้องมอบเรือดำน้ำลำนี้ให้แก่กัมพูชาแบบให้เปล่าๆ ในขณะที่ก็ได้รับเงินค่าต่อเรือจากไทยไปเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาท หรือว่าเกือบจะครบแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นมา ไทยเนี่ยก็จะต้องเสียเงินโดยจ่ายไปเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาท แล้วก็เรือดังกล่าว จะมอบให้แก่กัมพูชาไปฟรีๆ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่างอนะ <laughs> แล้วก็จุดๆๆต้องขออภัยที่ไม่สามารถอ่านได้ครับ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็ถือว่าใช้ข้อความที่ตรงไปซะหน่อยนะฮะ ทีนี้อาจารย์เนี่ยก็เลยบอกว่าเราเนี่ยควรเข้าใจเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะครับหนึ่งไทยตกลงว่าจ้างจีนต่อเรือดำน้ำมีข้อตกลงว่าจะต้องใช้เครื่องยนต์เรือดำน้ำที่ผลิตจากเยอรมนี แต่ถ้าหากว่ามันมีเหตุสุดวิสัย ไม่สามารถใช้เครื่องยนต์จากเยอรมนีได้ จีนก็สามารถนำเรื่องของเครื่องยนต์อื่นที่มีสมรรถนะที่เท่ากันหรือว่าสูงกว่านั้นมาติดตั้งแทนได้ หลังจากนั้นนะครับไทยเนี่ยก็มีการเข้าไปชำระ ค่าเรือดำน้ำมาหลายต่อหลายงวดแล้ว จนเกือบจะครบ เจ็ดพัน ล้านบาทแล้ว สองครับ การที่จีนนั้นไม่สามารถหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำจากเยอรมนีได้เนี่ยไม่ใช่ความผิดของจีน เพราะเกิดจากมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศ ซึ่งต้องถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย ดังนั้นจีนเนี่ยจึงสามารถที่จะนำเครื่องยนต์อื่นๆที่มีคุณภาพเท่ากัน หรือสูงกว่ามาติดตั้งได้ และจีนเนี่ยก็มีเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่มีคุณภาพเท่ากันหรือเหนือกว่า คือเครื่องยนต์เรือดำน้ำแบบเดียวกับที่เรือดำน้ำที่จีนใช้ก็คือเรือดำน้ำชั้นหยวนของจีนจำนวนมาก ในกรณีเช่นนี้นะครับจะถือว่าจีนเนี่ยผิดสัญญาไม่ได้ฮะ สาม ไทยเองเนี่ยก็พยายามที่จะเกี่ยงให้จีนนะครับเอาเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่มาจากเยอรมนี ซึ่งมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ต้องใช้เวลาหลายปีนะครับจนกระทั่งมาถึงในบัดนี้นะครับมันก็ถึงที่สุดแล้ว จีนเนี่ยจึงต้องถามว่าไทยเนี่ยจะเอาอย่างไร ถ้าไม่ยอมรับเรือดำน้ำจีน ก็จะมอบเรือดำน้ำดังกล่าวให้แก่กัมพูชาไปฟรีๆ แต่เงินที่ชำระไปแล้วก็คงไม่คืนนะฮะเพราะว่าจีนเนี่ยไม่ได้ผิดสัญญา แต่ถือว่าไทยเนี่ย ผิดสัญญาเองครับ สาธุชนทั้งหลายจะเอาอย่างไรกันดี ถ้าเรายังงอซ้ำซากทั้งเงินเสียทั้งเรือดำน้ำให้เขมรไปฟรีๆอย่างนั้นหรือ หรือจะเคารพตามข้อตกลงในสัญญา และเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่ว่านี้จีนเนี่ยเขาก็ใช้อยู่ในเรือดำน้ำชั้นหยวนทั้งประเทศอยู่แล้ว มีทั้งคุณภาพที่เท่ากันหรือไม่ได้กว่า แล้วเราจะดันทุลังต่อไปไหม ถ้าปล่อยให้เงินถูกยึด เรือก็ส่งมอบให้แก่เขมร เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบอย่างแน่นอน ฐานงอซ้ำซากครับทำให้ชาติบ้านเมืองนั้นต้องเสียหายครับ ท่านผู้ชมครับนี่นะฮะได้กลายเป็นประเด็นนะที่ผมบอกว่ามันก็ร้อนแรงแหละ เรื่องของเรือดำน้ำนะ มันก็คาราคาซังมานานแล้ว ท่านผู้ชมครับคนที่จะต้องมีการตัดสินใจนะฮะเอากันตามตรงนะในเบื้องต้นเนี่ยกองทัพเรือก่อน กองทัพเรือเนี่ยถามว่าทำไมก็ต้องมีการตัดสินใจในเบื้องต้น ก็เพราะว่า บุคลากรของกองทัพเรือเนี่ยเขาเป็นคนใช้งานเอง แล้วเขาเนี่ยก็ยอมรับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ กองทัพเรือเนี่ยเขาก็ต้องมีการเข้าไปศึกษาเรื่องของรายละเอียดทั้งหมด นั่นก็คือการส่งเรื่องของบุคลากรนะครับเข้าไป ศึกษาปัญหาก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นี่แหละ ว่าเครื่องยนต์นี่นะครับ มันมีคุณภาพจริงไหม จนกระทั่งการเข้าไปศึกษานะครับก็เป็นเวลาหลายวัน แล้วก็ได้รับคำตอบโดยดีว่าเครื่องยนต์ของจีนเนี่ยก็มีประสิทธิภาพ จึงได้มีการทำรายงานนะครับมาถึง ผู้บังคับบัญชาระดับสูง และทางทรเนี่ยก็ได้มีการแจ้งเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลเพื่อให้ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองทัพเรือเนี่ย ก็มีความมั่นใจว่าเรือดำน้ำของจีนนั้นสามารถที่จะดำเนินการใช้งานได้ครับท่านผู้ชมไม่มีปัญหา เพราะว่ากองทัพเรือเนี่ยเขาเป็นคนใช้งานเองฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องให้ชัดเจน ถ้าไม่ดีเขาก็ต้องมีการปฏิเสธว่ามันไม่ดี จงอย่าลืมนะฐานเรือเนี่ยเขาก็ต้องทำงานในหลักของธรรมาภิบาลเหมือนกัน คนที่มีการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็ต้องชัดเจนฮะหากว่าไม่ดีก็ต้องรายงานว่ามันไม่ดี คุณภาพมันไม่ดี เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบโดยตรงนะต่อกำลังพลไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ และรุ่นน้องเนี่ยก็ต้องเข้ามารับต่ออีกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องยาว และถ้าหากว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับ คนที่โดนต้นๆเนี่ยก็คงจะต้องเป็นคณะกรรมการที่มีการเข้าไปตรวจสอบเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรักษาตัวเองไว้อยู่แล้วครับคงไม่มีใครเนี่ยเอาตัวเองไปเสี่ยง เพื่อคำที่บอกว่านายสั่งเขาก็ต้องทำไปตามหน้าที่และคณะกรรมการที่มีการเข้าไปศึกษาเนี่ยไม่ใช่ว่ามีคนเดียวนะ ต้องมีกันหลายคนครับศึกษาให้ถ่องแท้ ว่าดีหรือไม่ดีก็ทำเรื่องเนี่ยไปให้แก่รัฐบาลทีนี้ก็เป็นหน้าที่ที่รัฐบาลต้องมีการตัดสินใจเลยฮะถ้าว่าคุณไม่เอาคุณก็ชัดเจนไปเลยบอกว่าไม่เอา เงินก็ต้องให้จีนเนี่ยเขายึดไป ดังที่อาจารย์ไพศาลมิ่งมงคลนะครับได้มีการกล่าวเอาไว้แล้วถ้าหากว่าไทยไม่เอาเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูนะจีนเนี่ยเขาจะพอใจเราหรือเปล่า ดีไม่ดีนะอาจจะเกิดอาการหมันไทยก็ได้ครับก็เลยนู่นนะเป็นหนุนกัมพูชาซะเลยเหมือนประชดประชันนะก็มีการเข้าไปพูดคุยกับกัมพูชาก็ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ฮะแล้วกัมพูชาเนี่ยเขาก็ใช้บทบาทการเมืองอยู่แล้วในแง่ของการแลกเปลี่ยน เขาเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ได้และถ้าหากว่าจีนเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยกัมพูชาเอานะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาไม่เอาอยู่ดีๆเอาเรือดำน้ำที่มันสุดไฮเทคมาให้เขาใครฮะจะงอไม่เอายังไงก็ต้องเอา